เอา แม่ยาย สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาแต่ไสล่ะ มาแต่ไส
โอ้ยมาแต่ไก่อยู่ค่ะ
มาหาไผล่ะ
มาหา นุ่มโจมาหาแม่ภาพ มาหาลูกหลานนี่นี่ละ
เจ้าเป็นผู้ใด
เป็น แม่ฮักนุ่มโจจ้า
คือบ่ค่อยเห็นหน้า
โอ้บ่ค่อยได้มาค่ะเฒ่าแล้วก็เลยบ่อยากมา
อ๋อ
ค่ะ
ได้จักปีละปีนี้
80ราคา
80 ปีเห็นหุงอยู่บ่
นี่ ลุกขึ้นอีก ตัก
เห็นหุงอยู่ติ
นี่นี่นี่ยับไป
เห็นหุงตัว ค่ะสวัสดีค่ะ
<laughs> จักปีแล้วบ่เห็นกันน่ะ
โอ้10 ปีแล้ววะ ก็มาเห็นแล้ว
โอ้
ว่ามันโควิดกินไปแล้ว
ว้าย กินยังไง
ฮอด10 ปีปานนั้นติ
ฮอดเลยเว้ย
เจ้าก็แข็งแรงอยู่คือเก่าอยู่ตัว
แข็งแรงอยู่ค่ะ ไปหาทำบุญบ่ได้ก็ไป ลูกให้เงินไว้ก็ ไปหาทำบุญทำทานไปบ่ได้ก็ไป
เออ
อาจารย์เพิ่นพาไปให้บุญดี
ที่ 70 80
จ้า จ้า นี่ก็เป็นแม่ออกข้ามว่าสิภาษาก็ยาก
โอ้เป็นแม่ออกคำ โอ้
นอกจาก คันเราภาษาก็ จะไป โดนได้ยาย อย่าไปโดนเด้อเฝ้ากลับมาเด้อคุณว่าดิ
เออ <laughs> โอ
ก็เมียนนี่ยังในวัดในยังลายังพ่อเมียนเพิ่นบอกกับเมียนอันไหนพ่อเมียน
้ หูตาก็เห็นหุงอยู่ตัว
จ้าเห็นหูดีพูด
แข็งแรงอยู่ตัว
แข็งแรงค่ะ
<coughs> โอ้ กินข้าวก็แซ่บนอนก็หลับอยู่ตัว
กินข้าวแซ่บนอนรับอยู่จ้านอนมารับด้วยมันฮ้อนนี่ละ
เออ <laughs> นอนบ่หลับย้อนร้อน
ยอดมันฮ้อนนี่ละเปิดพัดลมก็ไม่เห็น
เปิดพัดลมก็ส่ำไฟเผาเนาะ
ว้าย
แอร์ตัวแอร์บ่
ฮะ
บ่มีแอร์บ่
คือบ่ติดแอร์
บ่มีว่าบ่ติดดอกแอร์ก็บ่ติดเสียงไฟ
เอ้าโอ้ย้านเปลืองไฟ
เออเงิน หาเงินใส่ก็ยังยากอยู่ติดแอร์ก็ เดือนละพัน เอาเงินจ่ายละเงินคนเฒ่าก็800นึงอ่ะ
อยู่บ้านนี่ยังก็จำบ่ได้
บ้านหนองม่วงไง
อำเภอตำบลหยังก่อน
ตำบลทะเมนชัยนี่ละเนี่ย บ้านน้อยพัฒนา
จากนี่ไปจักโล
มื้อเช้าสิไปส่งบ่นี่
ฮะ
โอ้บ่มีได้ไปแล้วอื่นเช้าบ่มีคนมาส่งเงินไปเอาใส่ละบัดนี้
จากนี่ไปจักโล
ประมาณ10 กิโลนี่ละ
สิบ่มีน้ำสิมื้อเช้า
โอ
แม่ไป้ใส่ละ
อยู่สอดแจ้งบ่มื้อนี้
อยู่เลยเว้ยไผสิไปส่งอ่ะ เขาจะมาหลายอยู่
ติ
จ้า
โอ้ไทบ้านสิมาหลายอยู่ก็สิเมียนำเขาติบัดนี้
จ้า ว้ายเขาเบิ่งข้าวเดี๋ยวเขาเบิ่งก็เต้นเขากลับบ้านแล้ว
บ่ อืม
พวกนั้นเขามาเมืองเต้นซื่อๆเขามาเมืองหมอลำดอก
เพลง
เออยายสั้นว่าติ
จ้ายายสั้น
ยายสั้นบ่ยาว อืม เป็นแม่ค้ำเป็นแม่ออกค้ำวัดพะนะ
จ้า
เอ้าคือหลวงพ่อคือให้เป็นแม่ออกค้ำวัด
เอามีความสามารถเนาะ
อืม
มาเลย
พระเขาขอศีลพระเขาอหย่างใดไว้เฮ็ดบุญเฮ็ดอหย่างใดเบิดเนาะ
ติโอ
จ้า
้
เฮ็ดบุญงานอัฐิงานคนตายก็ไปเฮ็ดให้เขาเบิด
บ่
จ้า
เจ้าไปหาปีไหนเนี่ยปีเผาหลวงพ่อเลยเนาะ
โอ้
เห็นบ่
ฮะ
เจ้ามาหาตอนไหน
เบอร์โทรเจ้านั่นจักว่าอยู่ไสบัดนี้
มีไหมแล้วเนี่ยมัน หลายรุ่นแล้ว
มีไหมแล้ว
จ้า ได้ละ
เอามาดูเบอร์โทรนั่น
นี่ แม่น่ะซื้อบ้านกันเนี่ยนั่นละ
อืม แม่บุญมี
ทุมมี
แม่ทุมมีซอยลับ
เท่านั้นก็ช่วยบุญมีเท่านี้ทุมมี
แม่ทุมมีซอยลับ
ช่วยลำ
ซอยลำ
เออ
โอ้ เอาไว้สิได้โทรหา เป็นแม่
โทรหาเพิ่นก็มารับคือเก่าละ
ติ
จ้า
เอา
โทรหาจนว่าโอ๊ยบ่โทรดอกโทรยามใดเพิ่นก็บ่ได้รับมาถึงดอก
เอาซั่นสิ อันนี้เบอร์โทรไผเนี่ย
เบอร์โทรฉันนี่ล่ะค่ะ
เป็นหยังเพิ่นจั่งบ่รับ
บ่ฮู้แล้วก็เบอร์เก่าอีแม่น่ะ ได้เปลี่ยนใหม่บ่
ฮะ เปลี่ยนใหม่ล่ะค่ะ
โอ๊ยก็แม่นล่ะแม่
<laughs>
อ๋อเที่ยวโทรเที่ยวโทร
โอ้ ติ โอ้
โทรอัน หาบักลาเท่านึงบ่รับอยู่
พวกนี้เนี่ย
ย่านเพิ่น ยุ่งในงานก็เลยเว้าคราวเดียว ลูกอันอีนุชมานำบ่เนี่ย ได้ลูกจักคน สอง ผู้หญิงผู้ชาย
ผู้หญิงหมด
ผู้หญิงหมด บ่ได้สืบสกุลเลยเนาะแม่เนาะ
เขากำลังเอาใหม่อยู่
ตี มีอีกแล้วติ
เขาสิเอาผู้ชาย
ได้ผู้ ก็จะได้ผู้ชายอีกบ่ก็คือฉันสิเอาผู้หญิงบ่ได้ได้แต่ผู้ชายเบิด ได้แต่ผู้ชายเบิด
อ๋อ
คือเห็นตะกี้เนาะ
ผู้ใดล่ะเลี้ยงเจ้า
ลูกค่ะ
ลูกใด
ลูกชาย
ลูกชายอ้าย
ลูกชายคนที่สี่
อืม เขาอยู่นำกันบ่หั้นนี่
อยู่ลูก หลานก็มีแต่ผู้ชายมีผู้หญิงแค่สองคน
อืม
มีแต่ผู้หญิงบ่ได้ว่า บางหนึ่งคู่แฝดก็เป็นกระเทยคนหนึ่งเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
<laughs> เป็นกะเทยก็มี
<laughs> นี่ อยู่พัทยาพุ่น
อ๋อ เขาเลี้ยง เขาเกียอยู่ว่าติ
เขาเลี้ยงเขาเกียอยู่
อื
บ่ต้องเลี้ยงก็ได้ดอก ก็กินข้าวน้ำวัดน้ำวานี่แหละ มีหยังเพิ่นก็ให้อยู่พอได้กินได้อยากอยู่
ม โอ้อยู่นำวัดนำวา
จ้า มาเฮ็ดความสะอาดล้างถ้วยล้างชามแล้วไปบ้าน
บ่ได้ เออ
ยามเช้าก็ลุกแต่ตี 4ลุกหุงข้าวเฮ็ดกับข้าวมาวัด
อ๋อ
ก็ได้เงินคนเฒ่าแน่ก็พอได้ใช้ได้สอย พอได้ซื้อแนวใส่บาตรเป็นมื้อก็เอาแล้วแม่เอ้ย
อืม โอ้ติ จั่งว่าแท้
ทำบุญตักบาตรไปมีหยังเราก็ไปอันนั้นละ
ช้อนเอามาแกะออกก่อนแหน่เอามาเอาช้อนมา แกะออกเป็นอันใครอันมันน่ะ บัดนี้ก็ อยู่ไปเรื่อยๆล่ะเอ้าอยู่ดีมีแรง
อยู่ไปเรื่อยๆล่ะก็อยู่ดีแม่อยู่จ้า
เออ ฮอดยามมันก็สิไปเองดอก
แม่น
อืม
บ่คิดยากดอกแนวนั้น
ผู้ใดก็สิไปคือกันหมดล่ะเนาะ
แม่นไผก็ไปเบิดอันนี้หีว่านี่ตายสามศพผุนไล่ๆกันนี่มื้อนี้ก็เผาศพหนึ่ง
โอ้อยู่ไสก็ตาย
มื้ออื่นก็สิเผาศพหนึ่งโอ้ยตายหลายหลาย
อยู่ไสก็ตาย ตายคือเก่าหั้นล่ะผู้ใดก็ดาย
โอ้หูอยู่ว่าเนี่ยมันก็เป็นนี่โพดมันหลายโพดบ้านเดียวๆเนาะ
ไปหม้องเดียวกันนั่นล่ะเนาะ
วังเมษานั่นเป็น10
อืม
กว่าคนน่ะ
อ๋อ
เงินค่าพนัก
โอ๊ยหมู่44แฮ่งไปหลาย
กิจ นั่นสิล่ะ โอ้
หมู่44ก็ตายหลายคือกัน
ไผยังแน่อยู่แถวนั้นน่ะ
ผู้เฒ่าโอ๊ย ยังแต่แม่ยายซานนั่นล่ะ
โอ้ยเป็นไงสารกระดูกเล็กตัวเนี่ย
หลังงอมแล้ว ยายซานก็ได้หลังงอมแล้ว
มีสารกระดูกเล็กตัวเนี่ย
แม่ยายสานแม่ยายดอกไม้ยังอยู่
โอ้ยัง
เหลือจากนั้นตายเบิดแล้วพ่อใหญ่รัด
พ่อใหญ่รัดโอ
ผัวแม่ยายด้อกไม้ก็ตาย
เอา
ปีกายนี่
พ่อใหญ่รัดอ่ะ โอ้
ตายไปเบิดแล้ว
เออ ต่ออันอีแม่จันอยู่ไหนอีแม่จัน
ยายจันเลาก็มาอยู่กรุงเทพแต่หลายปีนำลูกเลา
ตี
เออ
ป้าดผัวเพิ่นตายติ
เลาบ่ได้ เลาบ่ได้เมียจักเที่ยดอกโอ๊ยผัวเลาก็ตายจักว่าชาติใดแล้ว
โอ้